เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามา ทักทายนะครับได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาสนทนานะครับนะ กับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้อง กล่าวคำว่ายินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะ เครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิหรือว่าเป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นพระนะครับเกจิที่อยู่ในสายเดียวกันกับหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นเลยนะ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็ จะได้นำเอาเกี่ยวกับ มีดเทพศาสตรานะครับนะหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะปกติก็ ผมแนะนำเอาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะซะเป็นส่วนใหญ่มาให้ท่านได้รับชมนะ หลักๆเลยนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับทุกคลิปทุกวิดีโอนะถ้า สาเหตุนะครับต้องเรียกว่าสาเหตุที่เข้ามา หรือว่าวัตถุประสงค์นะครับนะจริงๆเลยที่เข้ามาทำคลิปนี้ก็ต้องการที่จะ นำเอาเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับนะของหลวงพ่อนะ ของครูบาอาจารย์หรือของพระเกจินะครับที่อยู่เขตภาคเหนือตอนล่างอย่างที่ได้เรียนไปนะครับต้องการมาให้ท่านได้รับชมนะ ว่ามีหลวงพ่ออะไรนะครับนะ มีแต่ละ หลวงพ่อนะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็ เอามาให้ท่านรับชมนะครับนะเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะทำให้ท่านนั้นไม่ต้องไปหลงทางว่ากันง่ายนะ และที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นผ้ารอยเท้านะที่วางไว้ด้านล่างนะครับเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิม นะซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 นะครับนะ83นะก็เรียกว่าเป็นยุคปลายๆนะครับนะของ ในช่วงชีวิตของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็ที่สำคัญที่วางไว้หน้ากล้องนะครับก็จะเป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับอีกเล่มหนึ่งเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะ แต่มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแต่ที่จะมาเปิดให้ท่านชมจริงๆนะครับก็จะเป็นเล่มนี้นะ มีเล่มนี้เป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะเป็นมีดในยุคต้นๆของท่านนะ จะมาให้ท่านรับชมนะครับที่สำคัญนั้นเป็นมีดชายธงนะ ก็มีความยาวนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ประมาณ5นิ้วรวมด้ามฝักก็ 8-9 นิ้วประมาณนี้นะก็คือมีดเล่มนี้นะครับนะ เอาละครับวันนี้จะใช้เวลานะครับในการ ให้ท่านรับชมก็อยู่ประมาณสัก10กว่านาทีนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบขึ้นมานะให้ท่านได้รับชมนะครับ เป็นมีดด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนี่นะ เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะที่สำคัญฝักนั้น ก็จะใช้เป็นหวายนะครับนะเป็นหวายในยุคโบราณนะ มารัดฝักเอาไว้นะครับนะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนั่นแหละนะครับถือว่าเป็น มีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะครับนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ถ้าพูดถึงการคัดกรองนะครับก็หมายความว่ามีดที่มีการชำรุดนะครับนะ บางทีต่อให้เก่าขนาดไหนบางทีก็ถ้าชำรุดนะครับจะเป็นฝักแตกเสียหายหรือว่า มีการโยกคอนนะครับนะก็ต่างๆเหล่านั้นนะ ถ้าผิดปกติก็ผมก็จะไม่ได้เอาเข้ามานะไม่ได้ คัดเลือกเข้ามาว่ากันง่ายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมีดที่ มีความสมบูรณ์นะครับมีความสมบูรณ์นะมีความอุดมสมบูรณ์ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝักก็ดีจะเป็นในเรื่องของด้ามก็ดีหรือจะเป็นในเรื่องของใบก็ดีแม้กระทั่งกันนะครับนะ ก็จะเป็นมีดที่อยู่ในเขาเรียกว่า ถ้า มองเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็อยู่ประมาณ 8-90% ประมาณนี้นะ ต่อให้เก่านะครับนะมีอายุเป็นร้อยปีถ้ามีดที่ เจ้าของเดิมนะครับนะเขาใช้มาดีแล้วก็จะ มองนะครับจะเป็นผู้ที่คัดเลือกว่ากันง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีดอยู่กับผมแล้วทุกเล่มนะครับนะจะมีเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีความ สมบูรณ์ค่อนข้างที่จะต้องเรียกว่าแทบทุกเล่มเลยต้องเรียนอย่างนั้นนะ อันนั้นแหละครับพูดถึงหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลก็เป็นพระเกจิอีกองค์หนึ่งนะครับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควอีกองค์หนึ่งที่ เป็นที่รู้จักของศิษยานุศิษย์หรือว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับต้องบอกว่าทั้งในและต่างประเทศนะ ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าคาจรคาใจไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นนะครับหลวงพ่อเดิมนะที่ยิ่งกว่าหลวงพ่อลุ่งนะครับนะ ก็เป็นที่สำคัญยิ่งกว่าก็เป็นท่านเป็นผู้ที่กำเนิดนะครับเนอะเป็นผู้ที่ประถมฤกษ์ในการสร้างมีดหมอก่อนใครๆนะครับนะก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นของท่านเนี่ยก็ก่อนปี 2450 นะ ที่ท่านอยู่ในขณะนี้นะครับนะมีดเล่มนี้ก็ถือว่า เป็นมีดที่มีความเก่ามากเลยนะ เอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้เห็นก็คือรายละเอียดต่างๆนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่1ก็จะเป็นในส่วนของฝักที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะ นี่นะครับนะส่วนที่2นั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะนี่นะครับนะเป็นส่วนของด้าม นะนี่นะครับนะเป็นในส่วนของด้าม และส่วนที่3นั้นนะครับก็เรียกว่ามันอยู่ในส่วนของใบนะ พูดถึงใบนะครับที่ชักใบออกมาแล้วนี่ก็ท่านจะเห็นว่าเป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับนะการตอกลายนี่เป็น อันนี้คือเป็นลักษณะหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ มีด หมอหลวงพ่อลุ่งนะวัดหนองสีนวลจริงๆก็จะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับนะสันมีด นะก็จะฝังตะกรุดเอาไว้นะครับนะ มีหลวงพ่อลุ่งนี่จะมีพูดถึงตะกรุดนะครับก็จะมี จะเป็นตะกรุดโทนนะเรียกว่าเป็นตะกรุดเม็ดเดียวนะ ขนาดใหญ่ถ้าเป็นเม็ดจิ๋วๆนี่ก็จะเน้นเป็นตะกรุดโทนนะ หรือไม่ก็จะเป็นตะกรุดเขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะครับนะ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับเล่มนี้จะมี นาคมีทองแล้วก็มีเงินนะ แต่ฝังไว้ทั้งหมด9เม็ดด้วยกันนะครับนะ9เม็ดนะ ก็คือนี่คือเป็นลักษณะของ มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลก็จะ เห็นความแตกต่างกับมีดหลวงพ่ออื่นๆโดยชัดเจนว่ากันง่ายนะครับนะ ถ้าเป็นของจริงถ้าเป็นของ แท้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดูง่ายและก็สบายตานะมองตรงไหนอย่างไรก็ เห็นความใช่ทั้งหมดนั่นแหละนะครับนะที่สำคัญนั้นบนสันมีดก็จะตอกเป็น สัญลักษณ์นะครับนะบางเล่มของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลก็จะไม่ได้ฝังตะกรุดเอาไว้นะครับแต่ก็จะมีสัญลักษณ์การตอกกระบาดมั่งหรือว่า มีลักษณะเหมือนการตอกลายเป็นลูกศรเอาไว้นะประมาณนี้คล้ายๆอย่างนี้นะครับนะบางเล่มนะบางเล่มก็จะไม่ได้ฝังตะกรุดเอาไว้อันนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับนะให้ทราบเอาไว้นะ เอาล่ะนะครับพอเราชมในส่วนของรายละเอียดนะครับนะ ของสันมีดหรือว่าการตอกลายนะ อันนี้จะเป็นลายดั้งเดิมนะครับนะเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งนะ โดยแท้จริงเลยนะครับนะอันนี้นะ พอเรามาสังเกตดูนะครับอันนี้ผมขยายสุดนะขยายสุดให้ท่านได้เห็นในเรื่องของ ความเป็นธรรมชาติหรือว่าคราบไคลต่างๆนะครับที่อยู่บนใบมีดเล่มนี้นะ อันนี้แหละครับก็ให้ท่านสังเกตนะ ผมเองก็จะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะของมีดแต่เล่มนะแต่ต้องการจะบอกก็คือมีดของ พระอาจารย์อะไรนะครับของหลวงพ่อไหนนะและก็ปีนะ นะครับที่สำคัญลายที่ตอกเอาไว้นะครับมีดหลวงพ่อลุ่งนั้น จะไม่ค่อยได้ระบุชื่อช่างเอาไว้ก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเป็นช่างยุคต้นๆนะครับเรียกว่าเป็นช่างชาวบ้านว่ากันง่ายนะ บางท่านพอพูดถึงช่างชาวบ้านเนี่ยก็ เกิดการลังเลเอะอะสงสัยประมาณนี้นะ นะครับก็ จะชักไม่แน่ใจว่ากันง่ายนะครับนะก็บางคนก็ถามว่าช่างชาวบ้านนี่เป็นใครมาจากไหนนะ จริงๆที่เรารู้จัก ช่างนะครับนะจากมีดหลวงพ่อเดิมนะ ทั้งหมดนะเป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างชิมก็ดีช่างสอน ช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะล้วนแต่ว่าเป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นเลยนะ แต่ถ้าเป็นช่างยุคต้นๆอันนั้นนะก็ หลวงพ่อก็จะไม่ระบุเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งก็ดีหรือจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็ดีนะครับนะ ที่สำคัญมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลถ้าเทียบกับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็จะมีปริมาณน้อยนิดเท่านั้นเองนะ ไม่เหมือนมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะถือว่า หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนั้นท่านได้สร้างมีดเอาไว้ ในระยะสั้นๆนะครับนะในช่วงชีวิตของท่านก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อลุ่งนี่ก็ ท่านได้มรณภาพนะครับก่อนหลวงพ่อเดิมนะ ก็ จึงมีโอกาสได้สร้างมีดเอาไว้นะครับนะถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นถือว่าเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เอาตรงๆเลยมีดหลวงพ่อรุ่งนี่จะหาได้ยากกว่านะ หลวงพ่อเดิมนะต้องด้วยซ้ำไปนะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นนะ นะครับนะที่สำคัญนะครับตอกอักขระนะครับเอาไว้ในใบมีดเล่มนี้นะเรียกว่าเป็นลายมือของคนในยุคโบราณนะ ด้านนี้จะตอกคำว่านะโมพุทธายะนะครับเป็นอักขระของพระเจ้าห้าพระองค์นะ ก็อยู่ในใบเล่มนี้นะครับนะคำว่านะโมพุทธายะก็ ถือว่าเป็นพระคาถาของพระเจ้าห้าพระองค์นะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับถ้าขึ้นต้นคำว่านะนะครับนะใครก็แล้วแต่แต่ที่มีนะนะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สุดยอดนะครับนะของคนว่ากันง่ายนะไปไหนก็มีแต่คนเมตตามหานิยมมีแต่คนรักคนชอบคนเมตตาว่ากันง่ายนะ พูดง่ายก็คือเป็นมหานิยมนะครับนะเมตตามหานิยมไปยันนู่นมหาอุดนู่นแหละนะประมาณนั้นเลยนะครับนะอันนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับนะตัวนี้ตัวเดียวนะคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะ เอาละพอชมในส่วนของนะครับก็คือภายนอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ลองไปดูในส่วนของภายในนะ ฝักมีดเล่มนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งดูแล้วจะเป็นน่าจะเป็นไม้ ชิงชันนะครับนะเป็นไม้ชิงชันนี่นะ เราเห็นข้างนอกเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ากว่านะครับนะ มีความเก่านะจริงๆเลยสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาล่ะนะครับผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้นะครับวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนที่นี่ก็ ลองมาไล่ดูนะครับลองมาไล่ดูก็คือในอีกด้านหนึ่งนะครับนะ สันมีดจะมีความหนามากนะครับนะมีดเล่มนี้นะ ก็มีตะกรุดฝังอยู่9ดอกบนสันมีดก็คงจะเป็นมีดที่หาไม่ได้ง่ายนะครับนะ จริงๆมีดเล่มนี้นะครับนะที่ได้มาไม่ได้ง่ายเลยนะครับเจ้าของเดิมนี่ก็จะมีความหวงแหนมากๆนะ และก็ถ้าเขาไม่มีความจำเป็นในเรื่องของการเงินก็ คงจะไม่ปล่อยนะครับนะมีดเล่มนี้มานะก็เป็นมีดบ้านๆเป็นมีดชาวบ้านว่ากันง่ายนะ ส่วนด้านนี้จะตอกคำว่าพุทธสังมินะครับนะ ก็จะตอกเอาไว้นะเป็น นี่นะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะครับนะ เจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมก็อยู่ ใกล้ๆวัดหนองโพนะครับนะ เขาอยู่บ้านเขาทองนะครับอยู่บ้านเขาทองก็ เป็นเขาเรียกว่าผู้ที่เคยรู้จักนะครับนะเคยทำงานอยู่กับผมมาก่อนนะ เป็นผู้ที่ แจ้งข่าวนะครับเป็นผู้ที่แจ้งข่าวต้องเรียนอย่างนั้นนะ ก็ได้มาด้วยความไม่ง่ายเลยนะครับนะหลวงพ่อรุ่งอย่างที่ได้เรียนเอาไว้นะครับนะถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้น ถือว่าเป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญลายนี้นะครับลายนี้ก็จะเรียกว่าหาได้ยากนะ ท่านลองดูนะครับสันมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนี่ก็ อาจจะมีความหนามากเลยทีเดียวนะครับนะ แล้วก็มีการตอกนะครับนะสัญลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งไว้อย่างแท้จริงนะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วเมื่อท่านเห็นแล้ว ก็ก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับนะที่ไหนก็แล้วแต่ก็ วันนี้เอารูปแบบนะเอารูปแบบนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนะวัดหนองสีนวลมาให้ท่านได้รับชมนะ หากท่านไหนนะครับที่เข้ามาเขาเรียกว่าติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปนะครับในแต่ละโอที่ผมได้ อัปโหลดนะครับนะขึ้นไปนั้นนะหากท่านเห็นว่า มันเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าหากติดตรงไหนก็ให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะเบอร์ 0863291496 ก็ โทรเข้ามานะครับนะพูดคุย หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ทุกวันนะสายผมเปิดตลอดนะครับนะ นี่เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะ กันมีดนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะต่างๆนะครับนะได้บรรจุเอาไว้ที่กันนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีนะ หรือผงต่างๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะครับนะเป็นอย่างดีเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างที่ท่าน รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ ปิดไว้เป็นอย่างดีนะครับนะแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญนะครับตะกรุดบนสันมีดนี้ ฝังเอาไว้ทั้งหมด9ดอกด้วยกันนะครับนะคงเป็นมีดที่ เรียกว่าหาได้ยากเลยทีเดียวล่ะนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่18กับ24วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือว่าจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะ อย่าลืมนะครับที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ ที่ผมได้ อัปโหลดไว้นะครับนะหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน กดไลค์และกดแชร์นะครับนะ หรือว่ากดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ก็หมายความว่าติดตรงไหนนะครับให้ท่านได้ถามเข้ามาตรงนั้นนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอต้องมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ